สวัสดีครับร้านปัญญาแทรคเตอร์นะครับผมวันนี้เรามารีวิวนะฮะสินค้าเข้าใหม่ภายในร้านนะครับ กับรถแทรคเตอร์คูโบต้านะครับ L สี่เจ็ดศูนย์แปด นะครับผม ก่อนอื่นก็สวัสดีลูกค้าใหม่นะครับที่เพิ่งเปิดเข้ามาชมนะครับวันนี้เรานำเสนอกับคูโบต้า L สี่เจ็ดศูนย์แปด นะครับก็ฝากกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยละกันนะครับ คันนี้รถจดทะเบียนปีห้าหกนะครับปรับสภาพให้ใหม่นะครับ เช็คระบบรั่วซึมนะครับเปลี่ยนยางให้ใหม่สี่เส้นนะครับเก็บสีชุดกระทะล้อนะครับฝากระโปรงนะครับ เปลี่ยนปรับเปลี่ยนหลังคาให้ใหม่นะครับผม นะฮะสภาพโดยรวมนะครับเก็บงานสีให้ใหม่นะครับ สวยๆนะครับ คันนี้จดทะเบียนปีห้าหกนะครับมาพร้อมอุปกรณ์ต่อพ่วงนะครับเป็นชุดใบมีดด้านหน้าคานบนนะครับ แล้วก็ด้านหลังเป็นโรตารี่นะครับเหมาะกับงานนามากเลยนะฮะใบมีดด้านหน้าพร้อมโรตารี่นะครับลุยนาได้เต็มที่นะครับไม่ต้องกลัวติดลมนะครับผม สภาพโดยรวมถือว่าโอเคนะครับ คันนี้ปีห้าหก สวยๆเลยฮะด้านท้ายนะครับก็จะมีเก็บงานนะครับ เปลี่ยนโซ่ข้างนะครับแขน แขนกลางแขนเกลียวนะครับแขนตั้งนะครับสลักใต้เสื้อเพลาต่างๆเก็บงานให้เรียบร้อย คันนี้นะครับใบมีดด้านหน้าคันบนพร้อมโรตารี่นะครับราคาอยู่ที่ สี่แสนสองหมื่นห้าพัน บาทนะครับ สี่แสนสองหมื่นห้าพัน บาทนะครับกับ L สี่เจ็ดศูนย์แปด ปีห้าหกนะครับ สภาพโดยรวมถือว่าโอเคนะครับ สนใจก็ติดต่อสอบถามมาได้นะครับราคาต่อรองได้นะครับลูกค้า เดี๋ยวเราลองมาสตาร์ทเครื่องยนต์ดูนะครับ ไฮดรอลิกด้านหลังนะครับ เพลาวิดีโอนะครับผม กดใช้งานได้ปกตินะครับ ขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับ ว้าวใช้งานได้ สี่แสนสองหมื่นห้าพัน บาทนะครับกับ แอล สี่ เจ็ดศูนย์แปด นะครับตัวรถใบมีดคานบนแล้วก็โรตารี่นะครับ สนใจก็ติดต่อสอบถามที่ร้านปัญญาแทรคเตอร์นะครับ ตลาดท่ามะเขืออำเภอคลองขลุงกำแพงเพชรแล้วก็สาขาสองบ้านท่าค้อตำบลวังบัวอำเภอคลองขลุงกำแพงเพชรนะครับโทรศูนย์ แปด เจ็ด ห้า สอง สอง สาม แปด แปด สามนะครับส่งฟรีในในระยะทางสามร้อยกิโลเมตรแรกนะครับ สนใจติดต่อสอบถามมาได้ครับกับ แอล สี่ เจ็ด ปรับสภาพให้ใหม่นะครับ ลูกค้าที่เพิ่งเปิดเข้ามาชมก็ฝากกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยแล้วกันนะครับครั้งหน้าเราจะรีวิวสินค้าตัวไหนคอยติดตามนะสำหรับวันนี้สวัสดีครับ